ของกินบ่เป็นของกินมาเพี้ยกิน
สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้าพี่น้องเก็บผักคุณยายเห็นหยังเนาะนั่น
ครับ
เก็บผักสวัสดีค่ะโบมีต้นอีหยังเนาะนี่ <laughs> อยู่หน้ากล่องเลยพี่น้องเอ้ยมีปลูกอยู่ต้นหนึ่งปาดอันนี้ยอดตำลึงเฮาเนาะพี่น้องนี่ยอดตำลึงข้างรั้วนี่งามๆเลยพี่น้องฝนตกใหม่ๆเนาะเก็บยอดตำลึงไป
ยายบ่ได้เก็บเอาคือหมู่เด้อยายเก็บเอาแต่
ยอด
กินได้เลย
ตำลึง เก็บยอดตำลึงกันไปต้มไปลวกกินกับมื้อนี้สิป่นเห็ดไข่ค่ะพี่น้องไปเก็บเห็ดไข่มาป่นใส่ปลาทูเนาะแม่สวัสดีค่ะท่านผู้ชมของคุณยายสวัสดีตอนเช้าค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
โอ้เป็นจังไดเนาะหมู่บ้านพาไปเรียนหนีฝน
โอ้ปวดขาเลยพี่น้อง
<laughs> ปวดขาเลยพี่น้อง <laughs> คุณยายว่ารับดีขนาดเลยว่าซั่น
แต่มันเขาผ้า เรียนรู้จักฝ
เพิ่นสาว่าสิฟ้าวออกแล้วออกบ่ทันเลยพี่น้องฝนมาแห้งเลย
นตก
<laughs> คุณน่ะงามอยู่ค่ะพี่น้องนี่อันนี้เราเอามาปลูกไว้เนาะให้เพิ่นขึ้นไปนำนี่
สวยๆพี่น้อง
ปาด คุณน่ะข้างรั้วค่ะพี่น้องผักข้างรั้วเฮาพุ่นน่ะงามๆเลยรอต้มกินกับป่นเห็ดเห็ดหลวงพี่น้องเห็ดเขาไข่หลวง <laughs> ต้องกินนั่น <laughs> ไปเรียนหนีฝนมาบ้านนี่ต้องเฮ็ดกินพี่น้องสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องย่างโอ้เห็ดไข่ดอกใหญ่ๆพี่น้องนี่เห็ดไข่หลวงตั้งแต่3ดอก4ดอกพี่น้องย่างตำป่นคุณยายไปเก็บผักปาด
คุณอ่ะ
หาเก็บปาดพี่น้องพุ่นน่ะมื้อนี้กินผักหลายๆ <laughs> ปาดพี่น้องออนซ้อนผักถือฝนพุ่นน่ะคุณยายเราไปเก็บมาผักข้างรั้วอันนี้อยู่สวนเฮาเนาะสวนครัวหน่อยคุณยายผักตำลึงโอ้งามคักมื้อนี้คือสิบ่ได้ไปไสเนาะคุณยายวันนี้พักผ่อนล่าลอยคุณยายว่า
เมนูผัก บ่หูเลยยายยังบ่ยอมแพ้อยู่
บ่ยอมแพ้คุณยายบ่ยอมแพ้เด้อพี่น้อง
<coughs>
ยายบ่ยอมแพ้เลยกับการเก็บเห็ด
ยายบ่ยอมแพ้เด้อ
หาเห็ดแต่ว่าหาหน่อไม้คุณยายบ่สู้
<coughs> หาหน่อไม้ยายบ่ไปหรอกยายบ่เห็นหู
บ่เห็นหงหลอด
ย่านไปเหยียบน้ำ
ก้มบ่ไหว อันนี้ไปหาหน่อไม้
เข้าป่านี่บ่ยอมแพ้ไปคือเก่าพาไปมื้อนี้ก็ไป
คุณยายมักเก็บเห็ดออกกำลังกาย อัน FC เพิ่นว่าโอ้คุณยายอั่นแข็งแรงเนาะ
ออกกำลังกายตัว อยู่บ้านมันเจ็บมันปวดต้องไปมันจั่งบ่เจ็บบ่ปวด
ยายอายุเท่าไหร่แล้วก่อนนี่70 นั่น 75แล้วเด้อพี่น้อง
75 ค่ะ
ยาย75คุณยายยังอั่นมันอยู่พี่น้อง FC เพิ่นนั่นว่าคุณยายอั่น60แล้วไปบ่ได้เด้อคุณยายไปบ่ได้รุ่นนำคุณยายค่ะรุ่นนำแม่เฒ่าเลาอั่น75เลาพาไปย่างป่าย่างรุ่นนำเลาเนาะพี่น้อง ห่าลางเที่ยก็พาไปแล่น <laughs> ไปแล่นหนีฝนคือหมู่ฟานนี่
พาไปเรียนหนีฝนพี่น้องมื้อวานนี่
<laughs> เออออกกำลังกาย ป๊าดผักแหมพี่น้อง นี่ล่ะถูกฝนเนาะ
เอ้ย
ออนซอนคักพู้นน่ะ มีผักอิหยังแหน่เนี่ยผักอีหล่ำผักอีหล่ำบ่นี่
ตัวนี้ผักยอดผักอีหุ่ม
ผักอ๋อผักอีโฮมว่ามันผักอีหล่ำ
แม่น นี่ บ่แม่น
ผักอีโฮม ดอกแค เทิงยอดเทิงใบเนาะพี่น้องนี่พู้นน่ะโอ้ยออนซอนคักบ่ต้องซื้อเพิ่น
มันหลายๆอย่าง
ต้มผักต่อพี่น้อง หน่อไม้เราพี่น้อง นี่ต้มไว้เนาะต้มฟรีซไว้แต่ว่าอันนี้เอา มาอุ่นอีกทีหนึ่งค่ะอุ่นน้ำร้อนอีกทีหนึ่ง เทน้ำปลาร้าพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ ใส่ผงนัวสักเล็กน้อย ผงชูรสพี่น้อง อันนี้บ่ทันได้เอาน้ำอุ่นใส่เนาะเดี๋ยวสิเอาน้ำอุ่นเติมค่ะ เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่หลวงเราสับจักหน่อย เดี๋ยวไปตำเพิ่นจั่งสิอั่นป่นให้เนาะ ได้ถ้วยน้อยหนึ่งอยู่พี่น้องนี่ใส่ปลาทูป่นใส่ปลาทูก็สิส่ำป่นปลาทูเนาะพี่น้องนี่สิได้กลิ่นหอมแหน่ หอมมันหอมเห็ด ตำเนื้อปลาแล้วก็ เห็ดค่ะพี่น้อง ใส่เห็ดไข่เฮา เติมน้ำอุ่นลงไป ให้เป็นอัน พอข้นๆ ใบ เพิ่นเอิ้นอิหยังก่อ ผักชีฝรั่งพี่น้อง อันนี้คือเฮาปรุงรสเรียบร้อยแล้ว อันนี้ใส่ให้เพิ่นหอมซื่อๆ เด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง ป่นเห็ดไคเฮา อันนี้ก็ยังอยู่เด้อพี่น้อง หน่อไม้ไฟเฮาต้มแล้วก็ฟรีซไว้เนาะ เอาไว้ถ้ามาเฮ็ดกับข้าว ไว้ถ้าผัด อันนี้สิผัดใส่ปลาหมึกให้บ่าวกรค่ะพี่น้อง
แต่ว่าของกูบ่ทันมา
แมงวันก็หลาย เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ ป่นเห็ดไค อันนี้กับผัก ผักต้มเนาะพี่น้อง คุณยายเก็บมากับหน่อไม้เอา โอ้ แมงวันก็หลายเนาะพี่น้อง นี่ต้องใส่ฝาชีครอบ เฮ็ดแล้วเรียบร้อย มาค่ะพี่น้อง กินข้าวนำกัน มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้านำกัน คุณยายสวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดียามเช้า คุณยายกำลังสาว
สวัสดีค่ะ ยายกำลังหาผักกินอยู่ค่ะ
ข้าวยามเช้าพี่น้องพุ่นน่ะ ซิมแล้วไป
ซิมแล้ว
เป็นจั่งใด เออ ไคอยู่พุ่นน่ะ ไคอยู่ อัน เห็ดไคหลวงเฮาพี่น้อง
เห็ดไคหลวงแล่นหนีฝน
แล่นหนีฝนต้องกินให้หมดเด้อ <laughs> คุ้มค่าเมื่อย พุ่นน่ะ พงหนากเราเจริญอาหารพี่น้องเอ้ย กลม อันจ่อยลง จ่อย โอ้ จ่อยขึ้น <laughs> จ่อยขึ้น <laughs> จ่อยขึ้นจ่อยขึ้น สองบ่าวเพิ่นก็บ่ทันเสร็จภารกิจเพิ่นเนาะบ่ทันออกมา ไปค่ะพี่น้องสำหรับคลิป อัน อิหยังก็ป่นเห็ดไคสู่พี่น้องกินยามมื้อเช้าเนาะ ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเดี๋ยวสาวรัตน์ขอตัวไปกินข้าวก่อนค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สวัสดีครับลุงนาคเรารีบสวัสดีเราฟ้าวก่อนหมู่สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ไปเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิไปทางใดกินข้าวก่อน